วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มารีวิวอะไรนี่เลยรีวิวนี่เลยเห็นเปล่า สวยมากครับผมอดใจไม่ไหวอยากให้เพื่อนๆชมกันครับผมนี่ไปคัดมานะอย่างงามเลยเป็นไงโอ้โห พอได้ไหมไปไปดูกัน เนี่ยทำไมคุณตูมตามต้องเอามารีวิวเพราะว่าประทับใจมากประทับใจมากนะครับผม ผมจะให้ดูวิดีโอแล้วกันว่ามันมันประทับใจยังไงนะอ่ะเดี๋ยวดูวิดีโอกันดีกว่าที่ที่มาที่ไปของชุดนี้นะครับผม มาดูใกล้ๆวิธีดูหยกขาวนะดูหยกขาวนะดูไซส์มันเนาะเออเนี่ย ดูไซส์ดูสีเนาะนี่เฉดสีอีกอีกเฉดสีหนึ่งดูดิ สีจะไม่เหมือนกันเห็นไหมสองอันเนี้ยสีไม่เหมือนกันเนาะ เออ สีไม่เท่ากันถูกไหม วิธีเลือกหยกขาวนะ นี่ เห็นไหมเราเลือกของดีสุดให้
ของดีสุด
นะ โอเคโอเคครับผมลุยกันต่อเลยดีกว่าไปเจอหยกสวยๆมาครับผมอันนี้เขาเรียกว่าหยกขาวนะเนื้อกึ่งใสนะครับผมหรือบางคนก็เรียก Icy Jade Glossy Jade Glassy Jade อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้จะเป็นขาวกึ่งใสนะครับผมหรือว่า colorless ก็ได้นะคือ colorless ก็คือว่า หยกไร้สีอ่าหรือจะเรียกหยกขาวก็ได้นะ อันนี้เรียกว่าหยกกึ่งสีเขียวนะหรือว่า greenish ก็คือว่า green greenish อ่า green ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดนะ greenish ครับผมก็คืออมเขียวนะอ้าว ชมกันก่อนเลยครับผมชิ้นแรกนะนี่คือหยกขาวนะ หยกขาว colorless นะครับผม นี่หน้าตาประมาณอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับผมส่องนี่ขออนุญาตเป็นแนวตั้งดีกว่าเพราะว่าถ่ายด้วยมือถือมันไม่ค่อยถนัดครับผมนี่เม็ดหนึ่งนี่ประมาณ เอ่อเม็ดเล็กนี่ประมาณกะลัดหนึ่งนะครับผมเม็ดใหญ่ก็ประมาณ สองถึงสาม สองกะลัดกว่านะครับผมนี่นี่นี่ตัวเรือนที่เห็นเป็นตัวเรือนจากพม่านะตัวเรือนจากพม่าโดยตรงนะครับผมอันนี้เปิดก้นนะ นี่เป็นสร้อยตัวเรือนที่เห็นจะเป็นตัวเรือนชั่วคราวตัวเรือนเงินชั่วคราวนะครับผมมาจากพม่า ถ้าเห็นหน้าตาตัวเรือนอย่างนี้แสดงว่าเป็นของพม่าครับผมนี่ตรงนี้เป็นพลอยสังเคราะห์นะตรงนี้เป็นพลอยสังเคราะห์เนาะนี่ อ้าวแต่อันนี้เป็นตัวเรือนเงิน นี่เป็นหยกสีขาวนะครับผมขาวกึ่งใสนะดูแต่ละเม็ดครับผมว้าว ของดีๆสวยๆนี่ดูไว้นะนี่อ้าวสีขาวผ่านไปเนาะ อ่ะต่อไปครับผมสีนี้เลยยินดีนำเสนอครับผมชิ้นนี้ครับผม นี่โอ้ยเป็นไงอมเขียวครับผมยังไม่เขียวปีนะแต่ว่าอมเขียวหยกชุดนี้นะก็คือว่าเนื้อครับผมลักษณะเนื้อนะจะค่อนข้างโปร่งนะครับผมแต่สีจะอ่อนๆนะ ชุดนี้สวยมากครับผม ถือว่าสวยมากนะ ใครใครได้ไปนี่ถือว่าโชคดีมากๆนะ อันนี้ผมสกรีนมาให้หมดแล้วนะครับผม ลักษณะนี่เขียวอ่อนๆนะครับผม นี่โอ้โหเป็นไง โอ้จัดจ้านครับผม จัดจ้านเลยชุดนี้ครับผม เป็นเขียวอ่อนนะ ผมขออนุญาตปิดไฟให้ดูนะ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ นี่นี่นี่ลักษณะการปิดไฟก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ โอ้โหพลอยมี glow ครับผม glow <laughs> ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะพลอยมี glow ก็คือมี shine shiny ก็ได้ shine ก็คือความมีความเปล่งประกายนะครับผมในตัวนะครับผมมีน้ำภาษาบ้านเราก็เรียกว่าพลอยมีน้ำนะครับผมก็คือมีน้ำมีนวลนะครับผมภาษาอังกฤษก็ glow หรือ shine นะครับผมก็คือ พลอยมีน้ำมีนวลนะครับผมนี่เป็นไงอันนี้ปิดไฟดูนะ
เป็นไงโอ้โหเป็นไง นี่โอ้โหเหลี่ยมนี้ครับผมเหลี่ยมไฟเหลี่ยมนี้นะดูความโปร่งแสงนะไปเดี๋ยวชมกันนี่โอ้โหเป็นไงอันนี้ในร่มนะครับผมนี่นี่เป็นไงโอ้โห จัดจ้านไหมน้ำ ดูน้ำครับผมโอ้ อันนี้เราถ่ายในร่มให้ดูนะครับผมสภาวะอากาศข้างนอกนะนี่คือคำว่า greenish นะครับผมกับ colorless นะครับผมอันนี้เราเทียบสีให้ดูนะเทียบสีให้ดูนะว้าวเป็นไง โอ้โหมีแดดด้วยนี่โอ้โห สวยงามไหม สวยงามไหมว้าว ดูแดดยิ่งสวยครับผมพลอยพวกนี้นะดูแดดยิ่งสวยนะ อือหือ นี่ ไอ้ โอ้โหจะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะอากาศธรรมชาตินะครับผม ว้าว พลอยมีน้ำมีนวลครับผม หยกมีน้ำละกันนี่อ้าวชมแดดอีกทีนึงอ้าวชมแดดเอาชัดๆครับผม เอาปังนี่เป็นไง ชัดไหม ชัดไหมพวกเรา ว้าว งานคุณภาพคัดสรรนะครับผมตูมตามครับผม นี่เลยโอ้โห อย่างงามครับผมนี่ชัดๆแล้วนะ
ผมอ่าเดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะ นี่นะเปิดไฟนะเปิดไฟดูฟ้าบนี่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 เห็นความโปร่งแสงไหมความโปร่งนะ อ่ะไม่เป็นไรครับผม ส่องกันอย่างนี้เลยดีกว่ามามามาส่องส่องส่อง เออเอาดูนะนี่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 คือหยกขาวกึ่งใสนะครับผมลักษณะเนื้อของหยกขาวนะ ลักษณะเนื้อของหยกขาวนะดูไว้นะครับผมพยายามปรับโฟกัสอยู่นะ ดูยังไงมันต่างยังไงระหว่างควอสกับหยกขาวต้องใช้ทักษะในการดูนะ ลายเนื้อเขาจะมีชัดเจนนะครับผมลายเนื้อมันจะวิ่งวิ่งเป็นวุ้นๆนะครับผมตรงนี้ต้องใช้ทักษะนิดนึงมันค่อนข้างที่จะอธิบายยากแต่ว่าผมก็พยายามที่จะส่องแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะว่าหยกขาวเนี่ยเขาดูยังไงนะครับผมแต่มันค่อนข้างยากจริงนะครับผมยากยากมากๆครับผมอุ้ยนี่นี่มีขน ถ้าเห็นมีขนเนี่ยนี่นี่นี่ถ้าเผื่อเห็นมีขนนี่แสดงว่าผมส่องได้ชัดเจนมากๆนะ
นี่ครับผมชิ้นนี้ก็โอ้นี่นี่ลักษณะอย่างนี้ครับผม ลักษณะอย่างนี้นะ อย่างนี้นี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมหยกขาวนะ โอเค งานพวกนี้จะเป็นงานแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเดียว งานพวกนี้จะเรียกว่าเป็นงานแบบงานดูโดยรวมนะ เข้าใจปะงานดูโดยรวม คือรวมกันเราอยู่ชัดเจนนะ รวมกันเราอยู่ <laughs> อ่ะต่อไปครับผม นี่รวมกันเราอยู่อีกแล้วโอ้โหชิ้นนี้สุดๆครับผม นี่ว้าวเป็นไงโอ้ย จัดจ้านครับผมไหนขอดูดิขอดูเนื้อหาหน่อยนะครับผมเอาผมซูมให้นิดนึงนะซูมให้นิดนึงเอาดูเนื้อหาจัดจ้านหน่อย ฟ้าบก็ให้นี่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  ลักษณะของหยกนะ นี่นี่ พลอยมีน้ำนะพลอยมีน้ำนะครับผมดูไว้นะ นี่ครับผม เขาเรียกว่าหยกดูโดยรวมนะดูพลอยกับคุณตูมตามนี่ต้องได้สองครับผมนี่นี่นี่ลักษณะนะครับผม ไอเม็ดสีม่วงๆนั่นพลอยปลอมพลอยปลอมนะพลอยสังเคราะห์นะ อ่าดูดูชิ้นไหนดูชิ้นนี้อ่านี่นี่ นี่คือลักษณะของเนื้อหยกนะครับผมลวดลายของเนื้อหยกนะชัดเจนนะ นี่ครับผม นี่นี่ ลักษณะของลวดลายเนื้อหยกนะครับผม อืมนี่นี่ผมพยายามปรับโฟกัสอยู่นะ อ่าชัดเจนนะพลอยมีน้ำมีนวลนะครับผมโอ้นี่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 เม็ดนี้เม็ดนี้นี่ชัดเจนครับผมให้สังเกตเนื้อนะเม็ดนี้ความโปร่งใสจะจุดจุดสีเขียวนะ นี่อย่างนี้นี่แท้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอย่างนี้นะนี่เม็ดนี้นะดูไว้นะ นี่จุดสีเขียวๆพวกนี้นะครับผมเนื้อกึ่งใสพวกนี้นะ ดูโดยรวมนะฮะหยกพวกนี้จะต้องดูโดยรวมเนาะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะว่าดูโดยรวมคืออะไรนะครับคำว่าดูโดยรวมหมายความว่ารวมกันเราอยู่พลอยมาเป็นเซตขายเป็นเซตอย่างนี้ จะดูดีนะครับจะดูดีมีสกุลมากๆเลยนี่นี่ เป็นความรู้การเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะว่าหยกขาวหยก colorless หยกสีเขียวอ่อนๆเนี่ยหรือเขามีประกายเขามีน้ำมีนวลเนี่ยมันเป็นยังไงหน้าตาดูดีๆเนาะนะครับผมนี่ ก็ขอขอบพระคุณนะที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมช่อง Maesodgemsmarket นะจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะขอบคุณมากๆที่รับชมนะสวัสดีครับ